สวัสดีครับ ตำส้มตำนะครับทุกคน ตำส้มตำส้มตำ แซ่บๆนะครับทุกคน มะเขือเทศครับมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป มะนาวครับมะนาว มะนาวครับ ผงนัวครับผงนัวผงนัวตามลงไป ครับ อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ น้ำอะไรเอ่ย
น้ำนัว
ไอ้ที่ถืออยู่เนี่ย
ปลาร้า ปลาร้า
น้ำปลาร้าน้ำนัว เทลงไป มีเครื่องครับ
โคเลโคเลโคเล
คุเลคุเลนะครับ
อืม
รสชาติไงมั่ง
แต่เพิ่มความนัวอีกนิดนึงความนัว
เพิ่มความนัวอีกนิดนึงครับ
อืม ก็ใส่เส้น
แล้วก็ใส่เส้นนะครับใส่เส้นใส่เส้นลงไป
อืมเผ็ดมาก
ใส่เส้นใส่เส้นลงไป
จะหมดหรือเปล่าเนี่ย คงไม่หมดหรอกเดี๋ยวดูก่อน
เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ สีสันยังไงมั่งสีสันไงมั่ง ทำกินเองนักเลงพอครับทุกคน เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ผมปล่อยเป็นคลิปยาวเลยนะครับ
สีสัน จ้าน
สีสันเป็นไงครับน่ากินไหมครับ
ชิม
ชิมแซ่บไหม
อืม ขาดความนัวอีกนิดนึง
ใส่ความนัวนิดนึง
ว่าเส้นมะกอเยอะ
เส้นมะละกอเยอะ
อืม
เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับ สีสันชวนรับประทาน papayapokpok
อืม
เห็นไหมครับอาหารไทย ที่โด่งไกลดังไกลไปทั่วโลก ส้มตำส้มตำ
ส้มใส่นี่ เพราะว่าใส่เยอะไม่ได้มันเครื่องมันพอดีแล้ว
ใส่เยอะไม่ได้
เครื่องมันพอดีแค่นี้
ก็เหลือ โอเคเรียบร้อยแล้ว
เอาไป ไฮไลท์
เราก็ตักใส่จานเราก็จะตักใส่จาน เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อื
น่ากินไหมครับน่ากินไหมครับ
ม ก็
แซ่บๆครับแซ่บๆไงมั่งเอ่ยไงมั่งเอ่ย น่ากินไหมน่ากินไหม มาครับมา แซ่บๆด้วยกันแซ่บๆนำกัน
อืม อร่อย